นี่นะครับมัดจำนะครับต้องทำคลิปไว้ด้วยนะครับถึงจะรู้ นะครับรถมิตซูบิชิฟูโซคันที่ผมมัดจำเอาไว้ที่อู่โชคนะครับได้ขายแล้วนะครับนี่ ลูกค้าอุดรบ้านผือ ดูตัวหนังสืออ่านไม่ออกหรอก ทำไปงั้นแหละ <laughs> ตัวหนังสือคนไม่จบเนาะ นี่นะครับ มัดจำเอาไว้50,000นะครับวันนี้ นะครับผมก็จะไปเร่งดำเนินการเอาเข้าต่อ เอาตามสเปคนั่นเลยเนาะสเปคที่ผมเฮ็ดไว้3.8 เมตร
3 เมตร 8
ระแนง3ไม้ แล้วก็ชุดแต่งอย่างเนี้ยบ่ได้แต่งอย่างมากมายแม่นติ มีอะไรบ้าง
ก็ใส่พวกกระจกใส่ไฟนี่ล่ะธรรมดาล่ะบ่เอาหมวกนะที่ว่า
ไม่เอาหมวกแล้วก็ผ้าใบ
ผ้าใบเต็มบ่เอาผ้าใบธรรมดาล่ะ
เอาผ้าใบ2 ข้างหลัง2 บ่เอาเต็ม
เออ ครับ
ว่าไปเล่นพุ่นบ่ได้มูที่ปล่อยหัวลาก
มันบ่คือกันเนาะว่าทางนี้เป็นหยังคือมักกัน
บ่ได้เลยบ่ได้อยู่พุ่นบ่ได้เลย
แล่นกายหน้าบ้านยังไงกุ๊บเดี๋ยวว่าแตะละพื้นรถเจ้าของคือกัน
บ่ได้
ครับผม
ขนาดผู้ผ้าใบก็ยังง่าย
อยู่ตำบลจำปาโมงนะ ตำบลจำปาโมง
สีเขียวนะสีเขียว
บ้านนี้ยังบุซื้อบ้าน
จำปาดง
มันจำปาดง
บ้านจำปาดง จำปาโมงนะครับ นี่แหละรอดูได้เลยอีก ก้อนสิก้อนเดี๋ยว กุมภามีนาเมษาเดี๋ยวก็เมษาอยู่ดอก พอดีแล้วมาเจิมโกดังไหม นะครับผม เมื่อวานมัดจำไว้ก่อน5,000ย่านขายก่อนนะมันขายเร็วดิ
แม่นอยู่
จีบเลยที่มือสองนี่มีมาจีบอยู่กันเด้ ผมเรียกว่าเพิ่นมัดจำไว้แล้วครับ
ต้องโอนมัดจำก่อนพอซัวมาฮอดเขาเดินทางมาฮอดเนาะแม่นบ่ล่ะ
อันรุดเราบอกผมได้เด้อครับสันเพิ่นบ่รุดนะครับเพิ่นกำลังมาซั่นดอกกำลังมาสิแหละ เรียกว่าเดี๋ยวโทรเช็คอีกอยู่เพราะว่าถ้า11 โมงหรอคือบ่เห็นโทรมาเนาะว่ะเลยออกไปเฮ็ดคลิป นี่นะครับ เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับรถคันนี้ผ้าใบคู่ข้างหลัง หมวกไม่เอากระจกแต่กระจกนาซาเอาไฟหลังคาเต็มนะครับ แล้วก็มีแก้มเลดกันชนเลด
นั่นบ่อัน แต่ลม
แต่ลมเขาต้องเพิ่มดิ
แต่ลมต้องเพิ่มบ่
ท่านเพิ่มคันเพิ่มสิใส่ให้
เพิ่ม
เสียสร้างเยี่ยวมาใส่ให้
ช่างเอี้ยวมาใช้รถบ่
4,500
เอาอยู่บ่
ทันแท้แดนเล่นแหละ
เดี๋ยวเขาจะไปใช้เอง
ถ้าช่างเอี่ยวใส่ โอ้คันใส่แต่ช่างเอี่ยวนี่
ใช้
สิบ่คือสร้างเขาไปซื้อมาใส่เองดิ
แน่นอน
โอ้สร้างเอี่ยวแต่ละโม่เนาะ
เราเฮ็ดแน่นอนบ่
เราโม่
เออ
เอาวะ
อันนั้นก็เพิ่มซีปัญหากระจายเงินสดก็ได้ตัวนั้น
แต่ว่าเอายุ่นบ่
เอา
สิได้ดิวแล้วไว้
เอารถ ให้เรามาเฮ็ดอยู่โกดังเจ้าเลย
ให้เรามาเฮ็ดติดตั้งอยู่นี่โอเคครับผมก็มีแต่ไม่ยังไม่ระบุนะถ้าเกิดเปลี่ยนใจ
เอาสี
สีรถเอาสีหยัง
เลือกก็ได้เลือกเป็นนอนเลือกก้อนก็ได้
บ่ลูกชายเพิ่นบอกแล้วว่าเอาสีใดกับเมียเพิ่นเนี่ย
เอาสีเขียวมะนาวก็ได้ครับ
มะนาวเลยติ ฟูโซเขียวมะนาวมันบ่ อ่ะโอเคเขียวมะนาวเนาะ
เอารูปนั่นได้เอารูปอย่าง <laughs> บอกมันตัว
ท้ายกระบะนี่สร้างเพี้ยนได้ปะ
บ่ได้เพิ่มมันต้องสั่งเพิ่มมันต้องเพิ่มอย่างเดียว
ต้องเพิ่ม
คือรายการของยูรานเขาเนี่ยผมไปเห็นมาแล้วเพิ่นสิเหมา
โอ้
ก็คือแลบไล่อย่างเดียวคันเพ่นต้องไปจ้างมาจากราชบุรีมาเพ่น
โอ้
มัน
เอาปกตินะครับ
ปกติเนาะปกติก็งามอยู่ดอกเห็นบอกคุณแผนน่ะ คันว่ารถทับแทบก็จะจัดให้เต็มแม็กเลยล่ะ บางคันฟูโซกำลังสิแล้วนี่
เขียวมะนาวบอก ถ้าเปลี่ยนใจก็ค่อยโทรมาบอกเด้อ
คันเปลี่ยนใจจังค่อยโทรมาบอกสิบ่ทันลงไว้
บอกว่าลงมาเลยครับ
เต้
เอาเขียวละเอานั่นละรถแต่ไม่ต้องเปลี่ยนดอก
ลงมาเลย เอาเขียวมะนาวบอก
เมียกับลูกสายสร้างเราต้องได้เอาสั้นละนะ
สี เขียวมะนาว เอ้ยเขียวมะนาว อ่ะโอเคครับสีเขียวมะนาวเนาะ ก็จะได้ รับรู้เอาไว้นะครับว่าคันนี้ขายซื้อขายกันแล้วนะไม่ใช่ว่า เพิ่นวางสิเอ๊ะเสี่ยท็อปขายรถดีๆนี่เอาหนามาจะใส่หลายเท่เอามา
อ่า
ผมจะบอกให้ว่า
แล้วคนคอมเมนต์มันวะ
คนละ500 500ครับเนี่ย
แล้วคนคอมเมนต์มันวะ
มันว่าเขาเอาหนามา ก็บอกกันนี่แหละครับผมดูกันยาวๆครับดูของผมนี่ ผมอาจจะไม่ได้ นั่นดอกบ่ได้เลือดเลือขมูดอกแต่ว่าขายหลักหยาแล้วเนาะเอาคุณภาพไปก่อนเนาะ
ครับ
เอาคุณภาพนะครับของผมเน้นคุณภาพ จะให้เห็นตั้งแต่ เนี่ยสิลงไปเนี่ยสิไปรับเอารถคันฟูโซเนี่ยสิลงไปรีวิวว่าฮอดไสแล้ว เลื่อนช่วงมาตอนนี้ฮอดไสแล้วสิเอาเขาคันใดต้องระบุว่า เอาคันนี้ออกแล้วเอาเขาต้องให้หูจังสิเลยเลี้ยงคิวจังสิเลยมันจังสิหูมือแล้ว
ครับแมนแมน
แต่บัตรสีซ่ามันสิไปซ่าอยู่สีแต่เนี่ยคันสร้างสีได้เขารถพ่วงนี่อู้นั่นคือยาวเลย คันรถพ่วงได้เขาก้อนน่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกได้บัดนี้รถพ่วงอ่ะ
อืม
แต่ว่าคันเขาก้อนรถพ่วงนี่ติดเร็ว
ท่อเนี่ยไปไหนท่อ
ถอยเสีย
แบบดังๆอยู่บ่ แบบมันลั่นอยู่บ่
มันบอลลั่นนี่มันเป็นเทอร์โบ
บ่เฮ้ยบ่
เดี๋ยวจะให้เขาเห็นหอนให้กันหอนได้เนาะปู้เนาะ
เก็ตถูกอะไรบ่
ปู้ ถอยเสียตัวเอสปู้เนาะ
ตัวเอ็ดนะ
ตัวเอสปู้นะครับ ท่อปู้
เอาเก่งก็10ล้อเสียหวังมันเป็นเสียหวังบ่ดังโง่นี่แต่นี่มันดังวู้ๆ
เดี๋ยวลองก่อนมันสิลืม ท่อไอ เสีย ตัวเอส ปู บ่รู้เด้อว่าปูบ่ปู แต่ขั้นผลแผนเขาก็ว่าบ่ปูเพราะว่ามันทอเทอร์โบข้อเทอร์โบบ่คือเขา
อ๋อ
อ่ะโอเคครับ
สองไรอยากได้เดี๋ยวได้บริการเขาละ
ครับผมขอบคุณมากครับผม เป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณลูกค้าจากอำเภอบ้านผือ ตำบลปงอะไรนะจำปา โมงนะครับผมอยู่บ้านมีรถจะคันเหรอครับนะ
บ้าน มีหกล้อคันนึงแล้วก็รถร่วมแล้วก็แมคโคร
โอ้เป็นตัวแก้แมคโคร ได้เป็นมีเป็นหรอเฉลย
ไปเลิกก็มีแล้วครับ
เห็นบ่เนี่ยทางล่มได้มา
จากเพื่อนเนี่ย
45,000แต่จะเอาอย่างไปปั้นมันไงแต่ว่ามัก
ไฟบ่ใส่สามเฟสวะ
ว่าจะเอาใส่เครื่องคู่ปตาวะ
เออไฟอยู่บ่
ทดโมเล่เด้
ต้องรถมาเล่เอา
ทดเนี่ยมันไงก็นี่ ให้ตัวนี้ไงมันสิบ่ได้กินแห้ง อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับผมคือยังเคยเห็นหน้าเราผู้นั้น ไปเคยเห็นหน้ากันอยู่ใส่บวงหน้าคุณ
แต่ว่าซุปเปอร์ยาวเคยไปรีวิวรถผมอยู่
แม่นบ่ เคยเห็นหน้า
มันมีแล้วขายหน้าขายแล้วมันจะได้ไหมตอนนี้เนี่ย
จัดไปครับเดี๋ยวจัดให้สวยๆเลยขอบคุณมากนะครับ เดินทางปลอดภัย นะครับผม เป็นเท่าแก่เลยนะครับสุดยอดมาก ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่มาอุดหนุน ทีมงานสอแสบดักนะครับ ผมตั้งชื่อร้านว่ายังไงดีถ้าเกิดว่าผมจะตั้งโกดังเนี่ยทุกคนลอง เสนอ ชื่อร้านให้ผมหน่อยได้ไหม ชื่อร้านอะไรดี ท็อป ออโต้คาร์ อย่างนี้ดีไหม ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้อันนี้ไม่ใช่ละ แว่นท็อปเจริญ <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่ จะชื่ออะไรดีวะท็อป คาร์เพน โอ้ยอย่าเพิ่งตั้งชื่อเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปเรื่อยๆตามรากหญ้าเรานี่แหละ ดูเมื่อเช้าลมแรงไม่แรงดูมะขามหล่นเต็มเลยครับ เสียดายมะขามมากเลยบอกให้ ป้ามาเก็บเอาอยู่ มันดกไหมพอหล่นลงปุ๊บมันก็ขึ้นลูกเล็กๆขึ้นมาเลย มาแทนเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะได้รถสวยๆก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ JO7E หัวแคป นะครับ JO7E หัวแคปแต่งเต็มเลยนะครับคันนี้ ถ้ายังไงก็โทรมาคุยกัน นะครับที่เบอร์โทร 085-585-9902 นะครับ สนใจก็ โทรมาสกิดมานะครับเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูก็เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้แหละครับ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ 085-585-9902 เลยนะครับ มีอาทิตย์หน้ารับรถนะครับ JO7E หัวแคปกระบะ3 เมตร 6นะครับช่วงล้อ3 เมตร 30ตามสเปคนะครับ ระแนง2ไม้ที่ผมโพสต์ไปในกลุ่มนะ กลุ่ม FC ท๊อปแท๊ป 6ล้อไฮโซนะครับ F ภาษาอังกฤษ C 6 ท๊อปแท๊ป 6ล้อไฮโซนะครับในกลุ่ม Facebook อ่ะลองเลื่อนดูผมโพสต์ไว้ในนั้นแหละหัวขาวๆกระบะกำลังต่อใหม่ รถคันนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะครับแต่จะแต่งให้เลย อยากได้หมวกอยากได้นาซาอยากได้ไฟ ถ้อยเสียจัดไป อย่าให้เสียครับ ไม่ให้พี่น้องต้องผิดหวังแน่นอนเพราะว่าผมก็เป็นสายแต่งรถมา นานพอสมควรถือว่าอยู่ในวงการนี้10 กว่าปีจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด แล้วก็คืนกำไรให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะครับ นะต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับถึงจะรู้ว่า อย่างที่ปากพูดหรือเปล่า นะครับแต่อย่าตีคุณภาพรถเนี่ยเหมือนป้ายแดงไม่ได้ นะครับบางคนเนี่ยโอ้ยเสี่ยท็อปคือคุยแท้บัตรเอามาคือบ่งามทำป้ายแดง ไม่ได้ คุณไปลองสืบดูว่าราคาป้ายแดงเนี่ยเท่าไหร่ ราคารถมือสอง <laughs> มันแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราอย่าไปตีขนาดนั้นนะต้องทำใจเผื่อไว้ด้วย นะครับถ้าเราอยากจะได้สวยๆเลยเนี่ยเอาป้ายแดงครับ ไม่มีที่ติหรอกครับถ้าคนติรถป้ายแดงก็คือ คุณต้องไปหาหมอแล้วครับผม นะ <laughs> ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ